มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พระพุทธรูปหายไปหลายปี เจอปาฏิหาริย์กลางเขื่อน เจอวันเข้าพรรษาพอดีไม่พลาดส่องเลขเด็ด จากที่มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งโพสต์ภาพลักษณะพระพุทธรูปอยู่กลางน้ำ โดยมีการขนย้ายใส่รถกระบะมาประดิษฐานไว้ที่ศาลาวัดแห่งหนึ่งนะคะ พร้อมคำบรรยายว่าปาฏิหาริย์กลางเขื่อนน้ำอูน พระลอยน้ำมาในคืนวันเข้าพรรษา ชาวบ้านที่ขับเรือออกหาปลานะคะ เห็นจึงได้มาบอกหลวงปู่ให้ไปดูแล้วก็เชิญพระมาที่วัด และจะเอาไว้ที่อุโบสถริมน้ำต่อไป ที่วัดดอยเทพนิรมิตนะคะ เขื่อนน้ำอูน บ้านนาเชือก ตำบลแร่ อำเภอพังโคน จังหวัดสกลนคร พบพระครูวรธรรมโชติ หลวงปู่สุดใจ เจ้าอาวาสวัดและก็พระลูกวัดได้เล่าถึงเหตุการณ์ บอกว่าได้รับแจ้งจากทางวัดดงคำโพ ตำบลปาไหล อำเภอวาริชภูมิ บอกว่ามีชาวบ้านที่ขับเรือออกมาหาปลาในเขื่อนน้ำอูนนั้น เห็นพระพุทธรูปปางลีลาประทานพรอยู่ใต้น้ำ ตอนนี้นำขึ้นมาแล้วเหมือนเคยเห็นพระพุทธรูปองค์นี้อยู่ที่วัดดอยเทพเนรมิต จึงสอบถามว่าเป็นพระที่วัดของเราใช่หรือไม่ เมื่อทางวัดดอยเนรมิตนั้นไปตรวจดู พบว่าใช่ หลวงปู่จึงแจ้งไปว่าพระที่นี่ และนำมาประดิษฐานเอาไว้ที่วัดดอยเทพเนรมิตดังเดิมค่ะ โดยพระพุทธรูปองค์นี้นะคะอยู่ที่วัดนานกว่า 20 ปีแล้ว มีพระไปจำพรรษาที่วัดภูกระแตและนำพระพุทธรูปองค์นี้ไปด้วยหลายปีแล้ว จากนั้นก็หายไปอย่างไร้ร่องรอยสำหรับจุดที่เจอพระพุทธรูปห่างจากวัดไปหลายกิโลเมตร เพราะวัดดงคำโพอยู่ที่เขตอำเภอวาริชภูมิ ทางวัดเองเราอยู่เขตอำเภอพังโคน แต่ว่าอยู่บริเวณเขื่อนน้ำอูนเหมือนกัน และจากที่เห็นว่ามีประกายแสงเรืองๆออกจากพระพุทธรูปขณะอยู่ในน้ำคาดว่าเป็นประกายจากไฟที่ส่องไปมากกว่า อย่างไรก็ตามหลังจากที่มีการพบพระแล้ว หลายคนต่างไม่พลาดถามเลขทะเบียนรถที่ใช้ขนพระนะคะ ซึ่งเลขทะเบียนรถคันนี้ก็คือ 6624 ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ